ศึกอิมิเนนแน่ครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับอังคารที่สิบสองกรกฎาคมห้าเก้าโดยทนายต่อยสมบูรณ์นิรุติเมธีจัด มาดูมวยคู่ที่สี่ของรายการนะครับเพชรไพลินสิงห์บ้านสร้างพบกับโชคดีเดอะกลัฟพัทยาหรือว่าโชคช่วยสอสุขสำราญครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์ครับ ทวินเล่างามครับตัวแทนของทีมงาน พี เค แสนชัยนะครับ มาถอดมงคลให้กับทางด้านของเพชรไพลินสิงห์บ้านสร้างซึ่งไปซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยครับ ส่วนทางด้านของโชคดีเดอะกลัฟพัทยานี่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกบุญมีครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ เป็นลูกหลานจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับค่าตัวประมาณ สามหมื่น บาทครับ ส่วนเพชรไพลินครับค่าตัวพอๆกันครับลูกหลานจากจังหวัดชัยภูมิ กรรมการอภิศักดิ์คำละเอียดครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ ปล่อยตัวยกที่สามมาครับเพชรไพลินต่อ สองหนึ่งฮะ เสียหลักล้มไปครับ ล้มลงไปครั้งที่สองแล้วครับทางด้านของเจ้าโชคดี เจอหมัดขวาตรงครับแม่เดินเข้ามารับอาวุธเยอะครับอู้หูเจอแข้งอีกแล้วครับดูฮะแม่ถึงก็ถึงก็ถอยไปเลยครับทางด้านของโชคดีครับ โอ้นะครับโดนชุดใหญ่แล้วครับพยายามจะบวกศอกครับเดินเหลี่ยมนี้ล้มลงไปอีกแล้วครับสามครั้งติดต่อกันครับ ขยับเดินครับเจอแข้งขวาของเพชรไพลินครับอือหือสี่ครั้งครับล้มแผลล้มแผลครับ เดินมาเจอบวกหมัดพยายามบวกหมัดสู้ครับอ่าสู้สักอย่างครับวันนี้โชคดี เดอะกลัฟพัทยานี่เสือเสื้อของเฮียเจดนะครับเสียเจดเดอะกลัฟพัทยาครับเป็นภัตตาคารจีนครับที่พัทยาสายสามครับ โอ้โหมารัวเป็นชุดเลยครับอืมแต่ว่าเพชรไพลินก็โต้ครับหาแล้วครับแม่โดนหมัดก็มีซึมเหมือนกันครับเพชรไพลินครับ คือน้ำหนักหมัดอาจจะไม่หนักนะครับโชคดีครับแต่ว่า ต่อยอย่างต่อเนื่องครับ เหมือนน้ำซึมบ่อทรายครับ ขยับเข้าหาโอ้พยายามวางแข้งขวาครับเพชรไพลินครับเตะบริเวณต้นแขนที่โชคดีเขาต่อยครับ ตีเข่าซ้ายครับโชคดีเจองัดศอกซ้าย กำปั้นซ้ายครับซ้ายอีกทีหนึ่งครับเจอเข่าขวาครับปักศอกขวาครับ หมัดซ้ายไม่ถึงเอาเจอขวาคือหน้าหงายครับแม่ฟันศอกซ้ายครับเพชรไพลิน โอ้โห มันหยดติ๋งครับต่อยกันกรรมการแยกออกมา หมดยกที่สามครับ อือหือ ล้มไปห้าครั้งนะครับทางด้านของโชคดีเดอะกลัฟพัทยาครับ แต่ว่าหัวใจยังดีครับหัวใจยังดีครับยังเดินต่อยหมัดครับเนี่ยครับกระทุงหมัดซ้าย เพชรไพลิน กดแขนและแทงครับใช้เหลี่ยมมาช่วยแทงเข่าขวาครับเอาดันล้มครับ ยกสี่นี่ปล่อยตัวมานะครับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์เจ็ดสี่นะครับเพชรไพลินนี่ต่อเจ็ดสี่นะครับก็ตื้นขึ้นมาหน่อยตื้นขึ้นมาหนึ่งกิ๊ก ดูความตั้งใจของโชคดีแล้วครับ แข้งซ้ายครับมีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับหมัดหมัดมวยมวยบางทีหัวใจน้อยนี่ โดนนิดโดนหน่อยนี่ถอดใจก็มีครับ แต่ณตอนนี้อยู่ได้แล้วครับทางด้านของโชคดีครับ มันเกินความเจ็บปวดไปแล้วครับ โดนเหลี่ยมนี้แล้วอัดด้วยเข่าซ้ายตาม หมัดหนึ่งสองครับเพชรไพลินวางแข้งขวาครับ ฟันศอกซ้ายครับเพชรไพลินเจอ เอาคืนบ้าง กำปั้นซ้ายครับเจอแข้งขวาของเพชรไพลินครับ อ้าวหมัดซ้ายครับโชคดี อ่าแข้งขวาศอกซ้าย แทงเข่าซ้ายครับ เด้งตีซ้ายครับ ลุยต่อครับอืมแข้งขวา หมัดขวาตรงครับ เสียบขวามา แข้งซ้ายครับถีบซ้ายไว้ แข้งขวาของเพชรไพลินครับกระแทกหมัด แทงเข่าซ้ายครับ โชคดี อืมแข้งขวาหลุดครับ นี่มั่วแหวแกถอยต่อยก็แม่นครับอืมครับ พอถอยแล้วมันได้เลือกต่อยครับถ้าเกิดเดินต่อยน้ำหนักอาจจะดีกว่านะครับ แต่ว่าตอนนี้ฟันศอกซ้ายครับเพชรไพลินหมัดขวาตรง ตีขวาครับ คือเสียงเชียร์ดังอยู่แล้วครับมวยรองนะครับทางด้านของโชคดีครับ สถานการณ์เป็นรองนะครับ ถีบซ้ายครับ โอ้แข้งซ้ายสวยครับ แต่ว่านี่แหละครับปัญหาคือไปล้มแผลล้มแผลเป็นโปลิโอเนี่ยครับ หมัดซ้ายตรงครับ แทงเข่ากระทุ้งเข่าขวาเพชรไพลินโต้ครับ เองแทงมาค่าแทงคืนครับอ้าวมาสิมาสิ กดแขนแทงเข่าขวาขวางแทงซ้ายครับเพชรไพลินเจอขวาของโชคดี แทะวางแข้งขวามาครับเพชรไพลินครับ ตีเข่าซ้ายครับโชคดี โอ้โหไม่ยอมครับ ล้มแผลล้มแผลก็จริงนะครับแต่ว่าลุกขึ้นมาได้ก็สู้ยิบตาครับโชคดีเดอะกลัฟพัทยาครับ เดี๋ยวเสียชื่อทีมงานผู้สนับสนุนหมดครับ ระยะหลังนี่สะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับทางด้านของโชคดีครับ แต่ว่าก็ยังได้รับการสนับสนุนจาก ภัตตาคารเดอะกลัฟพัทยาและก็พันตำรวจเอกสุทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงครับคู่สีต่างวัย ลุยครับวางขวาครับหมดยกสี่ครับ อืมก็ยังสู้ยิบตาอยู่นะครับขวัญกำลังใจกำลังดีเยี่ยมอยู่ครับ ก็รองห้ารองแล้วนะครับสี่ต่อห้ารองครับ สถานการณ์ยังอยู่ที่เพชรไพลินสิงห์บ้านสร้างครับ ได้เปรียบอยู่ครับ เดินเตะต่อครับ แข้งซ้าย เสียหลักอือหือ เนี่ยครับคือเกินสองเก้าไม่สองเก้ากรรมการก็ต้องแม่นนะครับ แข้งขวาครับเพชรไพลิน ขยับ แทงเข่าขวาครับ ตีขวาครับเพชรไพลินเสียบซ้ายไปครับ แยกออกมาครับ ถีบซ้ายไว้โจเจอแข้งขวาของเพชรไพลินครับ อืมชักจะหยุดไปเหมือนกันครับ เนี่ยครับโอ้โหเดินไปเจอแข้งขวาครับ ล้าหมดทั้งแขนแล้วครับตอนนี้ อ่าเรี่ยวแรงจะต่อยนี่แทบจะไม่มีแล้วครับเจอแข้งขวาอีกแล้วครับ ยอดนี้เก็บได้ เจ็ดแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับต่างชาติเก้าสิบคนครับ สงบศึกเลยครับ หมดยกสุดท้ายครับ เพชรไพลินก็กราบขอโทษพี่แหละครับ โชคดีนี่อายุมากกว่า กรรมการอภิศักดิ์คำละเอียดครับรวบรวมคะแนน สี่เก้าสี่เจ็ด สามเสียงนะครับไพรัตน์ดิถาพรอนันต์เปี่ยมสุคนแล้วก็เกลิกไกลเกาเกลี้ยงครับ ชูมือไปที่เพชรไพลินสิงห์บ้านสร้างครับชนะโชคดีเดอะกลับพัทยาไปขาดลอยท้ายๆครับ